ฮัลโหล
มาใหม่
โอ้ย
อืม
Help!
ว้าว
ป่วยเลย ไปดีวะเนี่ย ไปไม่ถูกแล้วเรา ไปแถวบ้านเหรอ
อยู่บ้านอะ เห็นตัวเดียว
มันได้อยู่ที่ชูใช่ไหม
อยู่บนบ้าน
บ้านสักกี่ชั้น
มันกระโดดลงแล้ว
บ้านสองชั้นเหรอ
บ้านสองชั้นบ้านตรงศพอ่ะ
สองชั้น
ชุดแบบ
มันน่าจะขึ้นบนบ้านอีก
รู้ตัว ไม่สำคัญหรอก ไปนี่ก็พอแล้ว
I'm recalling a teammate.
นี่วัดใจเลย
Wow. Thanks.
เรียบร้อย
กลับมาอีกครั้งแล้ว
นะฮะ จะไปไหน ไอ้ดำ ดำเกินมองยากเลย
ไม่ดังเลย
เลื่อนลงมา ใหญ่จริงอ่ะ มีนะข้างบนระวัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วบนหัวเลย
Enemies ahead!
โอ้ยของไม่มีเลย แอบก่อนดีกว่า หลังต้นไม้ครับ
เชี่ย
Watch out!
วิ่งวิ่งวิ่งเขาเห็นวิ่งเขาเห็นแล้ว
Watch out!
Surprise, motherfucker.
ไม่เห็นมีตัวยิง
Watch out!
น็อกน็อก เล็กนะสุดสุดสุด ก้อนหิน
อุ้ยเกือบตายนึกว่าหมดแล้ว
น็อกอยู่ ตรงไป
เอ้ยระเบิดมาไง
เดี๋ยวอ้อมให้มีตัวหนึ่งนะ
โอ้ย ก็ปามาจังอ้อไม่เคยปาไงวะ
Enemies ahead!
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยไม่ออก
เอาโอ้ยตายชีวิตนี้
ชีวิต
ลองผิดเลยเฮ้ย
ชีวิตนะ
สปริง
ชีวิตเราต้องมีความท้าทาย สีสันในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ยิงมาทำกี้เลยนะคุณยังไม่ยิงวะ
เนินเขา เอาต้นไม้
เสียที่หลังยังไม่ตายเลยที่หลัง
เอาต้นไม้
Watch out!
เอาต้นไม้ มาร์คแล้วเอาต้นไม้
ไอ้ฝั่งนี้ตัวสุดท้ายเนี่ย
Enemies ahead!
กูไปกินไอ้สัตว์
ก็จะลงมาบ้านแล้วดันบ้านแล้วเพื่อนนะเพื่อนอ่ะ เห็นตัวเดียวนะมีตัวเดียว
เออ
เอาละวัดเลยปะล่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ มาซ้ายขวาเลย
ที่ไหนวะ
Help!
เออเอาเยอะกว่าไปกลัว น้ำมันดีกว่า จะตายหา เรามาเยอะเพื่อน
เปิดก่อนได้เปรียบ
แหมได้เปรียบล่วงสิครับรออะไร
Thank you.
สมหรือยาว
สุดโคตรคุ้ม
กระสุนยาวยิ่งหาย ที่หมอก็มา
แต่พี่แล้วน้อง
เฮ้ยมีตัวยิง ตัวยิงไหม
แต่ว่า
เมื่อกี้ปลากระทะเหรอ ไม่เมื่อกี้มึงปลากระทะเหรออ๋อ
เอ้า
ใช่
ตัวละครเป็นไรวะ
ยิง นึกว่าคนยิง
ไม่จริง
มึงบอดเฉย
มึง
เน็ตดีแล้วเน็ตเลิศ เราไม่กี่ตัวแล้ว <coughs> ได้กินไก่ ไก่ไก่อยู่นะ
แต่ฝั่งซ้ายมีตัว หน้าสงครามใหญ่
ตรงไหนมีตัว มัด สอยให้ล่วง อืม ใช่
เออยิงกันยิง กันเยอะยิงกันเยอะ
Enemies ahead!
ยิงกันเยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็มเลยนะ
เฮ้ยเห็นตัวเหรอ เนินเขานู่นเลยเนินเขาไกลๆเห็นปะ
เฮ้ยมาเห็นเราอะ
เนินเขานู่นเลยอะ
Nope, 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 nope.
เจ็บปะนะ เจ็บปะนะ
สองตัว เปิดมันไม่รู้ระเบิดสองนั่น เห็นขับรถมาแล้ววะ
หา
ตรงเบอร์สอง
เดี๋ยวกูเองกูไหวเดี๋ยวกูโชว์เด็กมันหน่อย
เฮ้ยระวังนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์
เนี่ย โขดหินนั้นมีนะโขดหินนั้นมี
เดี๋ยวกูโชว์เด็กมันหน่อย
เห็นปะ
ไปช่วยกูด้วยเลย น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
อ่า
ไหวพ่อมึงกูพูดตอนไหน
เจ็บ
Watch out!
โอ้ยเฮียเอ้ย
เบอร์สองนั้นระวัง
Help!
อุ้ย
คอ
อ๋อผมเนี่ย
บนเขาสาม
Watch out!
เพื่อนเขามาตามมาแล้วเพื่อนขับตามมาเขาตามมาแล้ว
Watch out!
ด้านขวาแล้ว
ระเบิด
มันดึงเลยนะ
จงหมอบกราบลงไปซะ
เดี๋ยวจัด